สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับจะมา unbox นะครับผมรองเท้าวิ่งคู่หนึ่งนะครับ ก็เห็นกล่องแล้วนะครับว่าเป็น HOKA นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น รุ่น Arahi เจ็ด นะครับผมเป็นตัว สอง อี นะครับเป็นตัวหน้าเท้ากว้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารองเท้ารุ่นนี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห สีสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ HOKA Arahi เจ็ด นะครับผมนะ ซึ่งต้องบอกว่านะครับ รองเท้า HOKA Arahi เจ็ด เนี่ย เป็นรองเท้า ที่เป็นโมเดลสำหรับ คนที่มีปัญหาเท้าล้มเท้าแบนนะครับผมโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่ง HOKA เนี่ยตั้งใจออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับผมให้กับเพื่อนๆนักวิ่งนะครับผม นะครับ ซึ่งมีหลายอย่างนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่น หก นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ที่เห็นๆเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ upper นะครับผม ซึ่งเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว Flyknit นะครับผม ดู upper นะครับ upper ของตัวผู้ชายนี่สวยมากนะครับ สีนี้สีฟ้านะครับ นะแล้วก็การร้อยรูเชือกนะครับ ก็ เป็นแบบร้อยคู่นะครับในแบบนี้ นะก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากตัว หก นะครับ ประมาณ แปด กรัมนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าหนักขึ้น แปด กรัมเนี่ยมันรู้สึกขนาดไหนนะครับ ก็ น่าจะไม่รู้สึกเยอะนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเป็นรองเท้าหมวด support นะครับ ที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบานะครับ โดยตัวนี้นะครับเป็นไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ที่แอดป๊อปถือเนี่ย ก็จะน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบสอง กรัมเท่านั้นเองครับผม น้ำหนักไม่ถึง สามร้อย กรัมเนาะ ส่วนของผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นไซส์ แปด นะครับ ก็จะหนัก สองร้อย ยี่สิบแปด กรัมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า รองเท้า HOKA Arahi เจ็ด เนี่ยครับ เป็นยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับ ก่อนหน้านี้แอดป๊อปก็ไม่เคยใส่ โมเดลนี้นะครับของ HOKA มาก่อนนะครับผม อ่า ตัว Arahi เจ็ด เนี่ย ซึ่งก็ยังยึดนะครับผมเทคโนโลยี J-Frame นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับของ HOKA นะครับ ที่ช่วยประคองกลางเท้านะครับ ให้มั่นคงนะครับ เวลาลงเท้านะครับ ก็จะ stable นะครับ แล้วก็จะทำให้โฟมนะครับ บริเวณอุ้งเท้าด้านในเนี่ย firm นะครับ มากกว่าจุดอื่นนะครับ เพื่อนะครับเป็นการดันนะครับ ไม่ให้เวลาเราวิ่งเนี่ยมันล้มข้างนะครับผม เวลาวิ่งเวลาเดินมันก็จะไม่ล้มข้างนะครับ มันก็จะลงเต็มเต็มเท้านะครับ แล้วก็มั่นคง stable นะครับ อันนี้คือลักษณะพิเศษของ Arahi เลยนะครับผม สำหรับตัว upper ที่เมื่อกี้บอกนะครับ รุ่น เจ็ด เนี่ยก็เปลี่ยนนะครับ upper มาเป็นผ้าแฟตนิกนะครับผม ซึ่งนะครับจะมีคุณสมบัตินะครับ นุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสดีนะครับ นะครับ แล้วก็ดูจากการออกแบบแล้วเนี่ย เวลาใส่เนี่ยน่าจะล็อกเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับผม นะแล้วก็ตัวเนี้ยหน้าเท้าเป็นตัว สอง อี ด้วยเนี่ย กว้างเลยเห็นไหม ค่อนข้างกว้างเลย เทียบกับนิ้วเนี่ยนะ กว้าง ก็คือไม่บีบรัดเท้าแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อัปเกรดจากรุ่น หก นะครับ ก็คือลิ้นรองเท้านะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับ แล้วก็นุ่มด้วยนะครับ นุ่ม ใส่แล้วไม่มีปัญหากับเท้าแน่นอนนะครับ นุ่มนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ พอเขาเปลี่ยนการร้อยเชือกนะครับ เป็นอย่างนี้ก็จะ ลิ้นก็จะกระชับนะครับผม ก็จะช่วยลดการเคลื่อนของเชือกกับลิ้นนะครับผม ได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนพื้นรองเท้านะครับเนี่ย เอาโซนะครับ พื้นรองเท้าเนี่ยนะ อ่า ให้ดูก็เป็นพื้นรองเท้าที่มั่นคงเลยนะครับ เขาเรียกว่า Zonal Rubber นะครับผม อ่า ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นรองเท้าก็มั่นคงแข็งแรงเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว แอดป๊อปจะบีบบีบโฟมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็คือจะเป็นเน้นให้รองเท้ามั่นคงนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่วิ่งได้ยาวๆนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า ตัว HokaArahi เจ็ด เนี่ย เป็นรองเท้า สาย support stable นะครับ ที่ ลงเท้าได้มั่นคงแน่ๆนะครับ แล้วก็จะตอบโจทย์กับคนที่รักสุขภาพนะครับ เท้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้รางวัลรับรองด้วยเนาะ ตัวเทคโนโลยี เนี่ยได้รับรางวัลรับรองจากอเมริกาด้วยว่าเป็นตัวที่ ดูแลเท้าเราได้เป็นอย่างดีนะครับ สวยไหมชอบไหม <laughs> ก็ตัวนี้นะครับ แอดป๊อปก็ยังไม่ได้ลองใส่นะครับ อันนี้มา unbox ให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปใส่วิ่งก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า มันเหมาะกับการเป็นรองเท้าที่ สำหรับคนที่อาจจะเริ่มวิ่งนะครับ หรือหัดวิ่งนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้าง support เลย แล้วก็ ป้องกันการ วิ่งแล้วเท้าล้มนะครับ แบบลงเท้าแล้วไม่ค่อยแบบมั่นคงนะครับผม สำหรับใครเนี่ยที่กำลังหารองเท้าสำหรับจ็อกกิ้งนะครับ ก็ ไปดูกันได้นะครับที่ HOKA Store นะครับผม แล้วก็ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ยังไงเดี๋ยวแอดป๊อปนะครับ จะไปลองใส่วิ่งดูนะครับว่า ใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ HokaArahi เจ็ด นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ